สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม Full Mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ Full Mag นะครับ วันนี้เรามาฟังเรื่องเล่าฟังเพลินๆนะครับ ปืนกับอาถรรพ์นะครับ ในตอนที่ชื่อเรื่องว่า ปืนที่เคยวิสามัญคนร้ายมา ประมาณปี สองห้าห้าศูนย์ นะครับ ผมเองก็ไปทำงานนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปรู้จักกับนายทหารท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ผมห่างกันกับผมหลายปีพอสมควรนะครับ ก็ได้คุยกันสัพเพเหระนะครับ คุยกันเรื่องนั่นเรื่องนี้นะครับ เรื่องพระเรื่องปืน คุยกันต่างๆนานานะครับ ก็คุยไปคุยมาก็เลยเข้าไปในเรื่องปืนซะเลยนะครับ ก็คุยกันอยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วก็แกก็บอกว่าที่บ้านหลังเนี้ยมีปืนเก่าอยู่กระบอกหนึ่งนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับก็เป็นบ้านไม้ทรงไทยนะครับ เอาง่ายๆนะครับ แค่เห็นทรงลักษณะบ้านก็รู้ว่าเป็นบ้านของข้าราชการโบราณนะครับ เป็นเหมือนบ้านที่มีในนิยายจริงๆนะครับ บรรยากาศนั้นก็สงบนะฮะ แต่ว่าเป็นลักษณะบ้านไม้ทรงไทยนั้นก็ให้ความคลาสสิกนะฮะ แต่การมองเห็นนะครับ ท่านเองก็บอกว่ามีปืนอยู่กระบอกหนึ่งอยู่บนบ้านนะครับ ซึ่งเป็นปืนเก่ามากนะครับ เป็นปืนที่สมัยคุณตาของท่านนะครับ เป็นอดีตกำนันนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ทุกวันนี้ก็คงจะร้อยกว่าปีนะครับ เชื่อไหมครับว่าในสมัยนั้นนะครับ สมัยเมื่อสักเกือบเกือบร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ การปล้นวัวปล้นควายนะครับ หรือการปล้นเอาทรัพย์ตามบ้านคนนี่เกิดขึ้นให้เห็นอย่างเนืองๆนะครับ แล้วก็ด่านแรกที่เจ้าขุนโจรหรือว่าชุมขโมยพวกนี้ที่ต้องเจอนะครับ ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ซึ่งก็เป็นเจ้าพนักงานปกครองตามกฎหมายเป๊ะๆเลยนะครับ ด่านแรกเลยที่ต้องเจอกันนะครับ ก็คือกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านนี่นะครับ ซึ่งในสมัยนั้นนะครับ ท่านบอกว่าตาของท่านนั้นเป็นกำนันนะครับ แล้วก็ได้ใช้ปืนกระบอกนี้นะครับ เคยยิงกับโจรร้ายด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าปืนกระบอกนี้ก็ปลิดชีพโจรร้ายมามากกว่าหนึ่งคนนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ ตอนที่สมัยตาท่านยังอยู่นะครับ ก็ท่านบอกว่าท่านรักมากนะครับ แล้วก็หวงมากๆนะครับ แล้วก็สั่งไว้ด้วยว่าห้ามให้ใครนะครับ ถึงตายไปแล้วก็ห้ามขายให้ใครนะครับ ให้เอาเก็บไว้บ้านหลังนี้นะครับ ตาท่านสั่งมาเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เมื่อวันหนึ่งนะครับ ตาท่านเสียชีวิตลงนะครับ จ่าทหารท่านนี้นะครับ ท่านบอกว่า เคยได้ยินเสียงว่ามันเป็นการขึ้นลำปืนนะครับ ในตู้เสื้อผ้านะครับ วันที่ตาท่านเสียชีวิตนะครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เชื่อไหมครับว่า ลูกของนายทหารท่านนี้นะครับ ตอนเป็นเด็กนะครับ ถ้าจะเอามาเลี้ยงกับบ้านหลังนี้นะครับ จะร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ก็ด้วยความสงสัยนะครับ แล้วก็ด้วยความคิดว่า ทำไมถึงไม่มีเสียงในตู้เสื้อผ้านะครับ ก็ได้ไปเปิดดูนะครับว่า อะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้านะครับ สรุปว่าไปเปิดตู้เสื้อผ้าดูก็เจอปืนกระบอกดังกล่าวนี่แหละครับ ซึ่งแม่ของท่านเองนะครับ ก็เป็นคนเก็บซ่อนไว้นะครับ ซึ่งท่านเองก็ ด้วยความที่เป็นทหารนะครับ ทหารเป็น อาชีพที่ มียศนะครับ มีความ เหมาะสมกับศาสตราวุธนะครับ ท่านบอกว่า จะเอาไปใช้นะครับ แต่แม่ของท่านเองก็ห้ามไปว่าไม่ต้องเอาไปใช้หรอก เพราะว่ามันเป็นปืนเก่าแล้วตาเก็บไว้อย่างนั้น ซึ่งท่านเองก็ยังไม่เชื่อในเรื่องที่แม่ของท่านเล่าให้ฟังนะครับ ก็พยายามจะเอามาใช้นะครับ แล้วก็ในเมื่อแม่ไม่อนุญาตนะครับ ก็เอาเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ บางวันนะครับ วันดีคืนดีนะครับ ก็ยังได้ยินเสียงการขึ้นลำนะฮะ ขึ้น คันโยกนะครับ ซึ่งเป็นการขึ้นลำด้วยระบบง้างโก่งไกนะครับสำหรับปืนคานเหวี่ยงนะครับ ก็จะได้ยินเสียงง้างโก่งไกนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงลั่นไกนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ท่านก็มีเรื่อง ความเชื่อนะครับ แล้วก็มีความเชื่อในเรื่องศาสตร์ทางด้านนี้นะครับ ท่านเองก็ได้ไปดูหมอนะครับ แล้วก็หมอนั้นก็ทักท้วงนะครับว่า ให้นำปืนกระบอกนี้นะครับ ไปตั้งไว้ที่ห้องพระนะครับ ใส่พานไว้นะครับ แล้วก็จะทุกอย่างก็จะเป็นปกตินะครับ ซึ่งท่านเองก็เชื่อเหลือเกินนะครับ ท่านเองก็จึงได้นำปืนกระบอกดังกล่าวนะครับ ไปวางไว้บนพานนะฮะในห้องพระนะครับ และผมเองก็มีโอกาสได้เห็นปืนกระบอกนี้ครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โห ผมเพียงแค่เดินเข้าไปบนบ้านนะครับ ก็เห็นรูป คนที่รับราชการในสมัยสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ปีรุ่นเก่าๆนะครับ ก็ถือว่าคลาสสิกพอสมควรนะครับ เป็นบ้านไม้ทรงไทยนะครับ แล้วก็เปิดห้องพระไปนะครับ ก็เห็นปืนนั้นวางไว้ที่พานนะฮะ ในห้องพระนะครับ และผมเองก็ยังถามนายทหารท่านนี้นะครับว่าตั้งแต่ทำห้องพระแล้วก็ เอาปืนวางไว้ที่ห้องพระเนี่ย มีเหตุการณ์อะไรหรือไม่นะครับ ท่านเองก็บอกว่าไม่มี แล้วก็ถึงมีก็ ก็เชื่อว่า คงจะไม่ทำอันตรายให้แก่ครอบครัวตัวเองนะครับ เพราะท่านคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ท่านบอกว่าทุกครั้งที่ผมจับปืนกระบอกนี้นะครับ ผมจะต้องแต่งเครื่องแบบเข้าว่างั้นนะครับ นายทหารท่านนี้พูดนะครับ ก็ทำให้ผมนั้นโอ้โห ถ้าเราไม่แต่งเครื่องแบบเราไปจับปืนกระบอกนี้มาเล่นเนี่ยคงจะไม่กล้านะครับ ผมเองก็ไม่กล้านะครับ เพียงแค่เห็นนี่ผมก็รู้สึกว่าสะพรึงกลัวแล้วนะครับ และสิ่งที่ได้รับฟังมานะครับว่าปืนกระบอกนี้นะครับเคยใช้ในการปลิดชีพโจรร้ายนะครับ ไล่ล่านะครับยิงกันนะครับ หากจะว่าไปแล้วก็คงจะเป็นลักษณะที่คล้ายๆนายฮ้อยไทมินนั่นแหละครับ โจรปล้นวัวปล้นควายสมัยแต่ก่อนก็ปล้นกันจริงๆนะครับปล้นฆ่ากันจริงๆนะครับ หากชาวบ้านไม่มีอาวุธต่อสู้นะครับหรือว่าหาก กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับด่านแรกเจ้าพนักงานปกครองด่านแรกนะครับ ไม่มีอาวุธต่อสู้กับโจรร้ายก็คงจะแย่นะครับ และปืนกระบอกนี้นะครับก็ตกทอดมานะครับตกทอดมาถึงสามรุ่นนะครับ แล้วก็มีกระสุนติดปืนเพียงแค่หนึ่งนัดนะครับ ผมเองก็ถามท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับว่าทำไมมีกระสุนน้อยจังเลยนะ ท่านเองก็บอกว่าไม่กล้านำมาใช้นะครับ ก็จึงมีกระสุนไว้เพียงแค่นัดเดียวพอนะครับ แล้วก็ไม่กล้า ที่จะนำไปที่อื่นนอกจากจะเก็บไว้ในบ้านหลังนี้นะครับ ท่านเองก็จะมาเยี่ยมแม่ของท่านบ่อยๆครั้งนะครับผมเองก็มีโอกาสได้คุยกับท่านหลายๆครั้งนะครับ จนผมนั้นย้ายออกมาจากพื้นที่นั้นๆนะครับ ทุกวันนี้ก็ห่างเหินกันไปสิบกว่าปีนะฮะก็ไม่รู้ว่าย้ายอยู่ที่ไหนแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับ แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่นำมาเล่ากับทุกๆท่านฟังนะครับก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเรื่องแบบนี้นะครับ เชื่อไว้บ้างก็ดีนะครับ ส่วนตัวผมนั้นนะครับผมเชื่ออย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะว่าของอย่างนี้นะครับ ถึงของไม่เห็นตัวนะครับแต่ผมก็เชื่อนะครับ ปืนบางกระบอกนี่โอ้โหปลิดชีพโจรร้ายมาก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับบางทีกว่าจะ มาถึงมือเรานะฮะหรือบางทีเราอาจจะไม่รู้ก็ไปอีกเรื่องหนึ่งไปนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่อง สิ่งของลี้ลับอย่างนี้นะครับหรือว่าเรื่องที่ คล้ายคลึงกับเรื่องแบบนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกัน ก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับส่วนวันนี้สวัสดีครับ